การโหวตนายกนะครับที่ผมพูดเนี่ยคือการโหวตนายกมันโหวตไปได้เรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าสว คนไหน ลงมติอย่างไรจะทำยังไงให้8พรรคนี้ตั้งรัฐบาลได้
แนวคิดที่บอกว่าโหวตไปเรื่อยๆจนกว่าสวจะหมดวาระนี่มันหมายความว่ายังไงแล้วรัฐบาลจะยังไม่มีนายกรัฐมนตรีรอไปถึงปีหน้าได้เหรอครับคุณจาตุรนต์ครับ
ความจริงมันมาจากการที่มีการตั้งคำถามขึ้น ว่า จะโหวต นายกเนี่ย โหวตได้กี่ครั้ง
ครับ
ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าก็โหวตได้ครั้ง เสนอคนหนึ่งก็โหวตได้ครั้งเดียว ก็เลยมีคำตอบว่า จริงๆรัฐธรรมนูญไม่ ได้บอกไว้นะครับบอกไว้แค่ว่าให้ จริงๆเขาบอกว่าสภาผู้แทนให้เลือกนายกรัฐมนตรี เสนอแคนดิเดตแล้วก็ตามคุณสมบัติแบบนี้แบบนี้มีผู้รับรองครบก็ลงมติแล้วต้องได้เสียงเกิน ครึ่งหนึ่ง แต่บทเฉพาะกาลบอกว่าให้สวมาโหวตด้วย
โหวตด้วย
เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องของที่ประชุมรัฐสภาต้องไปหานายกมาให้ได้ มันหลักมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าพอโหวตกันไปครั้งแล้วก็ไม่ได้แล้วก็เป็นอันเลิกกันเลิกกันแล้วแปลว่าอะไร บอกว่าพอแล้วมันไม่มีคำว่า พอแล้วถูกไหมฮะนี่หมายถึง การโหวตนายกนะครับที่ผมพูดเนี่ยคือการโหวตนายกมันโหวตไปได้เรื่อยๆ ทีนี้ไปโยงกับเรื่อง จนกว่าสวจะหมดอำนาจเพราะอะไรเพราะผมมองในเรื่องว่าการเลือกนายกคราวนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่อง จะผสมกันยังไงก็ได้ใครกับใคร จับมือกันแล้วก็เลือกนายกขึ้นมาให้ได้เท่านั้น แต่การเมืองไทยเนี่ยมันพัฒนามา จาก ก่อนการเลือกตั้งมาจนถึง การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา มันมีการเสนอประเด็น ที่ชัดเจนในสังคม ว่าจะสนับสนุน พรรคการเมืองที่ผู้นำพรรคเคยร่วมกันทำรัฐประหารมาหรือไม่ ก็หมายความว่า ออกมาเป็น2 ป.
ครับ
นะครับ พรรคการเมืองที่บอกว่าไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ ก็ชนะมาได้เสียงมากถึงคือมาพอมารวมกันแล้วก็ได้เสียงถึง312เสียงในขณะที่พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรค2 ป.เนี่ยก็จะได้เสียงน้อยลงน้อยมาก
ครับ
เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนใช่ไหมครับก็แสดงว่าประชาชนไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นพอจะเลือก เลือกรัฐบาลเลือกนายกกัน8พรรคเข้ารวมกัน มันก็เป็นความหมายว่าพรรคการเมืองอาจจะผมชอบใช้คำว่าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยคือไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจเนี่ยเขาได้รับ การสนับสนุนจากประชาชนมาอย่างท่วมท้น เพียงแต่ว่า มันยัง ตั้งรัฐบาลไม่ได้ง่ายๆไม่ได้เร็วๆก็คือต้อง ไม่ใช่รอวันลงมติ ไม่เร็วหมายความว่ามันยังไม่เกิด ความชัดเจนว่าจะได้เสียงเกิน376เสียงไหมซึ่งมันเป็นปัญหามาจากรัฐธรรมนูญ เดิมสมัยก่อนถ้าไม่มีสวมาเกี่ยวเนี่ย
ครับ
รวมเสียงได้แบบนี้ก็รู้กันอยู่แล้วก็ไปเตรียมเลย
ใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายค้าน
ใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนอะไรคุยกันไปจนเรียบร้อยหมดแล้ว บางทีเมื่อก่อนเขาแค่ 2-3 วันเขาก็ตั
หลัง้จาก
งนายกได้แล้ว
คืนนั้นหลังรู้ผลเลือกตั้งก็ยกหูคุยกันเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับวันรุ่งขึ้นเขานั่งแถลงเลยว่าใครจะเป็นนายกใครจะเป็น
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ เสียงจะครบ376หรือไม่เนี่ย มันยังเป็นประเด็นอยู่ก็เลยต้องพยายามหา ให้ครบใช่ไหมครับในขณะเดียวกันก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะแล้วถ้าไม่ได้ จะเป็นยังไง ผมก็เลยเสนอว่าก็โหวตสิไม่ได้ก็ต้อง คราวต่อไปก็ต้องโหวตอีก แล้ว ถ้าหากว่ามันเกิดโน่นเกิดนี่ล่ะ ระหว่างนั้นถ้าเกิด เขาจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยล่ะเขารวมกัน180เสียงแล้วเกิดได้สวมาช่วยสัก200เสียง
ครับ
ก็เกิน376แล้วใช่ไหมครับเขาก็ตั้งรัฐบาลได้เหมือนกันแต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร มันจะเป็นยังไงมันก็จะเกิดความเสียหายการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่มันไม่มีเสถียรภาพถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ล้ม ต่างประเทศก็ไม่ยอมรับในประเทศก็จะไม่ยอมรับนะตลาด หุ้นก็คงตกกันใหญ่เพราะว่าเรากำลังจะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งไม่ควรให้เกิดขึ้นไม่ควรให้เกิดขึ้นและจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ยังไงง่ายที่สุด312เสียง8พรรคเนี่ย ผนึกกำลังกันอยู่ด้วยกัน ไปโหวตก็ไปโหวตกันอีกก็312เสียงก็อยู่ด้วยกัน นั่นเขาจะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ให้รู้ไป เพราะอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาก็ล้ม แต่ว่าเขาก็อาจจะไปทำสิ่งที่เขาจะไปทำอีกก็คือว่าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วก็ หางูเห่า แจกกล้วย ดึงคนจากพรรค8พรรคนี้ไปร่วมจนได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอันนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันวันลงมติ อันนี้มันลงเปิดเผยไม่เหมือนเลือก
สภาประธานสภา
ประธานสภา เราก็จะรู้ว่าสว คนไหนลงมติอย่างไรงดออกเสียง ไม่หรือ ไม่รับนะ หรือเห็นชอบ เราก็จะรู้แล้วเป็นยังไงรู้แล้ว สังคมก็จะต้อง ช่วยกันคิดแล้ว ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมันขาดเสียงอยู่เท่านั้นเท่านี้ คนนั้นคนนี้เอ๊ะฉันก็รู้จักนี่คนนั้นก็อยู่ในวงการธุรกิจมาแต่กลายเป็นงดออกเสียงเลยตั้งนายกไม่ได้ นักธุรกิจก็อาจจะบอกว่างั้นเราไปคุยกับสวคนนี้กันดีกว่า ให้หาทาง ช่วย สนับสนุนเพื่อให้มีรัฐบาลขึ้น และเป็นรัฐบาลที่ได้เสียงข้างมาก มาจากเสียงข้างมากของประชาชนเพราะมาจากการเลือกตั้งและได้เสียงมา300กว่าเสียงใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดอย่างนี้ขึ้นได้อย่างเนี้ย มันจะไม่เป็นข้อเสนอไปจากเพื่อไทยและผมก็เลยไม่อยากเสนอไม่ต้องการเสนออะไรผมพูดแต่เพียงในทางหลักการว่ามัน เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าเขาลงมติกันยังไงและเราจะแก้ยังไงแก้คณิตศาสตร์นี้ยังไงเพราะว่าถ้า313มันก็ตั้งไม่ได้
ครับ
มันก็จะต้องมาจากไม่สสพรรคอื่น ที่นอกจาก8พรรค หรือ ไม่ก็ต้องเป็นสว
สว คือ
มันก็จะต้องหามา
ที่มันยังตอบแผน2หรือแผนการถัดไปไม่ได้เพราะว่าอยากจะเห็นการโหวตในวันที่13นี้ก่อน คุณจตุรนต์คิดว่าก่อนกับหลังโหวตเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
และควรจะเป็นการหารือกัน ใน8พรรค ให้8พรรคหารือกัน ที่ผมเสนอแบบนี้มันต่างจากแบบอื่นยังไงก็คือมันเสนอแบบนี้มันจะป้องกันการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย การตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วใช้งูเห่า การสลับขั้ว ย้ายข้าง คือถ้าไม่ 308 พรรคไม่แพ็กกัน
แพ็กกัน
แบ่งเป็นสองซีก มันก็จะตั้งรัฐบาลได้นะ ใช่ไหมครับ แต่แบ่งเป็นสองซีกแล้วซีกใดซีกหนึ่งก็จะต้องไปร่วมกับ ซีกใดซีกหนึ่งใน
8 พรรค
8พรรคก็ต้องไปร่วมกับอีกฝากหนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นการ เปลี่ยนความหมายของรัฐบาลละ ที่เราเรียกใช้คำว่ารัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยมันไม่ใช่ละรัฐบาลนี้ไม่สืบทอดไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจมันจะไม่ใช่แล้ว
ครับ
เพราะการไปร่วมกับอีกฝากหนึ่งเลย มันก็ต้องดูแล้วว่า
ต้องแพ็กกันไว้
ร่วมกับใครอ่ะถ้าแบ่งเป็นสองซีกซีกหนึ่งมัน140 150กันเนี่ยนะ ไปรวมมันก็ต้องรวมเยอะเลยสิเพราะว่าถึงจะได้เกินครึ่งใช่ไหมเพราะ พรรคที่หนึ่งพรรคที่สองเวลาเนี่ยใหญ่มาก ถูกไหมฮะเป็นพรรคขนาดใหญ่ไล่เลี่ยกัน ไปอีกฟากหนึ่งไปเอามาอีก30เสียง40เสียงไม่พอเป็นรัฐบาล
ก็ต้องบวกอีก 3-4 พรรคอ่ะ
แนวโน้มก็จะบวกเยอะมากเพราะบวกเยอะมากมันจะหลีกเลี่ยงการสลับขั้วย้ายข้าง ยากซึ่งอันนั้นจะไม่เป็นผลดี ต่อบ้านเมือง
ครับ
ไม่เป็นผลดียังไงก็คือเราก็จะได้รัฐบาลที่ ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนละประชาชนก็จะผิดหวังว่าเอ๊ะเลือกคุณมาคุณประกาศไว้แบบนี้แล้วพอถึงเวลาทำไมมาตั้งรัฐบาลแบบนี้
ถ้าสรุปไอเดียคุณจาตุรนต์ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น8พรรคนี้แพ็กกันให้แน่น
ครับ
และถ้ากรณีเลวร้ายที่สุดก็แพ็กกันไปจนกว่าจะถึงวันที่สมาชิกวุฒิสภาจะหมดวาระ
ครับ
ระหว่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อีกฝ่ายหนึ่งจะไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ให้เขาตั้งไปถ้าเขากล้าจะตั้ง
แล้วก็เขาก็จะโดนล้มรัฐบาลนั้นก็จะโดนล้ม
และพอถึง วันที่สวชุดนี้ หมดวาระไปก็จะเหลือแค่สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ที่จะโหวตเลือกวันนั้นสมมุติว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเดี๋ยววันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องถูก ล้มไปอยู่ดีและก็จะมาถึงโอกาสของ8พรรคนี้จริงๆแล้ว
ใช่ครับ ใช่แต่ที่ผมพูดเนี่ยก็คือ ผมคิดว่าถ้าแพ็กกันแน่น8พรรคแพ็กกันแน่นมันจะไม่เดินไปถึงวันที่สว
หมดวาระ
หมดวาระหรอก
มันยื้อไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ตั้งไม่ได้
ครับ
สังคมก็ต้องช่วยกันคิดสิ จะทำยังไงให้8พรรคนี้ตั้งรัฐบาลได้ต้องมาช่วยกันคิด แต่ บางคนที่บอกว่าโอ๊ยถ้ารอไปอย่างนี้คุณประยุทธ์แกก็รักษาการไปนานแกก็สบายเลยสิบ้านเมืองก็เสียหายเพราะไม่มีรัฐบาลจริง แบบนี้เศรษฐกิจก็แย่ ผมก็ถามกลับอยู่เนี่ยว่า แล้วจะให้ทำยังไง ใช่ไหมครับ
ให้สังคมช่วยคิดด้วย
ให้ทำยังไงทำไงคือหมายความว่า ก็ แยกกันแยกย้ายกันใช่ไหม8พรรคแล้วมันตั้งได้เร็วอย่างนั้นเหรอหรือว่าเอาไปร่วมสนับสนุนอีกฝั่งหนึ่งซะเลยมันก็ตั้งได้นะ
แต่ความคาดหวังของประชาชนที่เลือกมาไม่ตรงละ
ใช่ไหมครับแต่มันใช่ไหมล่ะมันใช่ไหม